หาหลวงตาหาหลวงตาน้อย มาตามต่อ แต่ก็เข้าหลักอยู่เนาะอาจารย์
โอ้โห
เข้าหลักอยู่หลายงวดอยู่
แต่ชุดเต็มตั้งแต่สองงวดอ่ะอย่าทิ้งนะกลัวมันมา
ครับ
ชุดชุดเต็ม ชุดเต็มสองงวดที่ให้ไป
อืม
จำได้ไหม
พี่แกเอากัน
มันจะมีมีมีตัวเก่าอยู่ด้วย
บอก ครับ
เพื่อนฝันว่าเขาเอา เขาไก่ ไก่นึ่งนึ่งไก่ไก่นึ่ง
เหรอ
เขามา
ไม่ถ่ายรูปหนู
เขามาถวายแต่ว่าไม่เคยถวาย
เหรอเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้หลวงตาเขียนให้ดีกว่านะ
ขอตังค์เลย
เรามาเอาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะได้มีลุ้นกันแล้ว เดี๋ยวหลวงตาเขียนให้แป๊บหนึ่ง
อันนี้สองงวด
<laughs> เอาโชคลาภก่อน <laughs> เดี๋ยวจะทำค่อยถวาย ฝันบอกครับ
ไม่ฝันนั่นเนี่ยฝันเสียงหวยเมื่อคืนนี่
อ๋อ
ฝันว่าเพื่อนเก่าๆนะ
อ๋อ
มันบอกว่าอยากฉันไก่ไหมเดี๋ยวจะ
เก่า
ซื้อมาให้
อ่า
เอาตังมาสองร้อยมันว่าอย่างนี้
เนาะ เอาทั้งตัวเก่งของหลวงตาด้วยเลย แล้วก็เอาฝันด้วย <laughs>
ชุดแรกนะชุดแรก
ครับ
ตั้งแต่ตัวงวดที่ให้ไป
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ก็จำไม่ได้
อืม
จำไม่ได้ จำไม่ได้
เดี๋ยวผมจะได้เอาชุดที่หลวงตาส่งให้แล้วก็ ลงด้วย ติดต่อต่อกัน
ก็จะมาสามสองรอบเลย
ผมยังชอบเลยนะ ฝันฝันเหมือนกันครับ แต่ว่ามันไม่รู้จะแม่นหรือเปล่าสำหรับงวดนี้เนาะ อืม
แล้วก็อันนี้มันคือโค้งสุดท้ายนะ
เนาะ
โค้งสุดท้าย ตัวใหญ่โค้งสุดท้าย
ตัวใหญ่
เออ
ๆได้เรื่อยนะครับ หลวงตาก็ให้โชคเรื่อย
ประจำ
มาเหมือนกันบ่ครับ โอ้มารับโชคเหมือนกันนะพวกทีมงาน
แต่อยู่ครับที่บ้าน
เนาะ
ไปซื้อเลขอยู่ที่บ้าน
ครับ
มีแค่นี้ เลขวิ่งวิ่งเหมือนลุงอ๋องหรือเปล่าเนาะทำไมเนาะ
แกยังไม่สรุปให้ครับแต่แกแตกตัวให้อยู่นี่รับกับมือเลยนะท่านผู้ชม
โอ้ โค้งสุดท้ายสามตัวแค่นี้
นะดูก่อน ทำไมมันตรงกันเนี่ยผมฝันเอ้ยขับรถทะเบียนรถคันนี้เนี่ย
ฮะ
ผมฝันว่าขับรถคันนี้แหละกลับบ้านเก่าบ้านเกิดนะ รถเก๋งนะ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่รถผมนะ แต่รถผมนั่นแหละศูนย์หก
อันนั้นลองไว้นะศูนย์หก
ตามา หลวงตาน้อยนะ ลองดูก่อนนะ